อย่าหลงประเด็น เต๊ะ ศตวรรษเคลื่อนไหวหลังดูผ่าศพแตงโมครั้งที่2จากที่ทราบกันดีว่านางพนิดาคุณแม่ของแตงโมนิดา ได้ส่งตัวแทนครอบครัวเพียงคนเดียวร่วมดูการผ่าชันสูตรร่างของแตงโมรอบ2คือนั่น เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกร ซึ่งเขาคืออดีตนักร้องนักแสดงชื่อดังในยุค 90 และทั้งคู่นั้นนับถือเป็นพี่น้องในพระคริสต์ และล่าสุดหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ได้รับจากคุณแม่แล้วเจ้าตัวก็ได้เคลื่อนไหวว่า ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับข้อมูลต่างๆที่ผมได้จดบันทึกไว้ได้ส่งต่อให้ทั้งสองฝ่ายผ่านคนกลางที่ประสาน เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ไว้ใจให้เราได้เป็นอีกดวงตาในการมองแบบคนที่ไม่ใช่วิชาชีพไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่มีตาชั่งในใจเพื่อเป็นมุมมองอีกมุมหนึ่งประกอบควบคู่กันไปตามคำร้องของครอบครัว ขอบคุณครอบครัวคุณแตงโมที่ไว้ใจให้คนเล็กน้อยแบบผมทำสิ่งที่ทุกคนมองว่าสำคัญ ผมเชื่ออย่างสุดใจว่าแตงโมจะได้รับความยุติธรรมสิ่งสำคัญหลังจากนี้คือการรอผลตรวจ และพิสูจน์ถึงที่มาของบาดแผลที่เรายังสงสัยว่าเกิดจากอะไรจุดไหนเคลียร์เราไปต่อ จุดไหนไม่เคลียร์ก็ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไป โฟกัสสำคัญคือบุคคลที่เกี่ยวข้องบนเรือโดยจุดนี้ผมไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้ขอให้เราอย่าหลงประเด็น เรื่องนี้จำเป็นต้องมีความชัดเจนและโปร่งใสมันคือน้ำที่ขุ่นมากขุ่นมากกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเสียอีก แตงโมวิ่งถึงเส้นชัยแล้วความยุติธรรมจะวิ่งตามไปในที่สุด